สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน Playlist Webkit Guide กันนะครับ โดยที่วันนี้นะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของ language หรือว่าภาษานะครับที่เราใช้ในส่วนของตัวที่เป็นเว็บไซต์ Joomla กันนะครับ โดยที่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ยตัว language หรือว่าตัวภาษาสำหรับตัวเว็บไซต์ของ Joomla เนี่ยหลักๆเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นด้วยกัน สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็น Site ส่วนที่เป็นหลังบ้านเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น administrator นั่นเองนะครับ โดยที่ สอง ส่วนนี้มันจะมีความจำเขาเรียกว่ามีความสำคัญนะครับในการที่เราจะเลือกของตัวภาษา เพราะว่าการที่เราเลือกภาษาให้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการใช้งานนะครับทั้งในส่วนตัว extension เอง ที่จะมีการเปลี่ยนตามภาษาที่เราเลือกด้วย รวมถึงนะครับการแสดงผลที่หน้าเว็บในระบบ System ก็จะมีการเปลี่ยนไปตามภาษาที่เราเลือกด้วยเหมือนกัน ดังนั้นการกำหนด สอง ส่วนนี้จึงมีความสำคัญในเรื่องของการใช้ภาษาสำหรับตัว Joomla นั่นเองนะครับ ทีนี้ เริ่มต้นเนี่ยเราจะมีเรื่องของภาษาตั้งแต่ในหน้าล็อกอินของตัว Joomla หลังอ่ะล็อกอินหลังบ้านของตัว Joomla เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ จากที่ผมเคยพูดถึงนะครับว่าเวลาเราล็อกอินเข้าหลังบ้านเนี่ยเราจะมาที่หน้า administrator ใช่ไหมครับ เราก็จำเป็นที่ต้องใส่ในเรื่องของตัวที่เป็น user แล้วก็ password นะครับ โดยในหน้าของล็อกอินเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของ language ให้เราสามารถที่จะเลือกในเรื่องของการเข้าถึงในส่วนของหลังบ้านที่เป็นภาษาที่เราเลือกได้ ดังนั้นการที่เราเลือกในส่วนนี้ก็จะส่งผลให้ถึงข้างหลังบ้านเราจะกำหนดเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็นภาษาไทยในระบบหลังบ้านก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดย default จริงๆของระบบมันก็จะเป็นภาษาตามที่เขากำหนดไว้จากตัวหลังบ้านนะครับนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองล็อกอินกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่าล็อกอินนะครับ ใส่ user ก่อนก็คือ admin password นะครับ ก็คือที่เราตั้งไว้ ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะมาเลือกในส่วนนี้เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ให้เรากดทำการล็อกอินได้เลยนะครับ โอเค โอเค เรากดตกลงแบบนี้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าในทุกส่วนของตัวที่เป็น system หรือว่าเมนู หรือว่าแสดงผลของ dashboard ต่างๆ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยให้กับเราแล้วนะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไป default ในเรื่องของการจัดการส่วน language นั่นเอง แต่ว่าอย่างที่บอกไปคือในกรณีถ้ามันเป็นภาษาไทยเนี่ย การเข้าถึงแต่ละส่วนเวลาที่เราจะไปจัดการเนี่ย มันก็จะเป็นภาษาไทยตามไปด้วยทำให้เวลาที่เราจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าในเรื่องของคำอธิบาย หรือว่าคนอื่นที่เขามีปัญหาในในส่วนที่เราเจอเนี่ย บางทีเราอาจจะค้นหาจากข้อมูลที่เป็นภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดในกรณีมีปัญหาจริงๆ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ default นะครับในส่วนของตัวที่เป็นหลังบ้านหรือว่าการเข้าถึงเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเอาปัญหานั้นเนี่ยไปค้นหาใน Google ด้วยคำภาษาอังกฤษ ก็จะเจอคนที่เขาเจอปัญหาเหมือนกับเราด้วยด้วยข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษ ดูวิธีที่เขาอธิบายมาว่าเขาแก้ไขยังไงนั่นเอง แต่ถ้าเป็นส่วนตัวโอเค เราอาจจะปรับมาเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้นะครับในส่วนนี้โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต logout ก่อนนะครับโอเค ที่ผม logout มานะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการล็อกอินแบบปกตินะครับผมก็ใส่ user นะครับ แล้วก็ทำการ password เข้าไป ทีนี้ผมก็จะไม่เลือกในเรื่องของตัวภาษาละนะครับ ผมก็จะล็อกอินเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้พอเราเข้ามาสู่หลังบ้านเนี่ย ก็จะเห็นว่าจริงๆ ถ้าถ้าเราไม่เลือกระบบก็จะเอาตัว default ที่เราตั้งค่าเอาไว้เนี่ยมาเป็นตัวหลักในการแสดงในเรื่องของ System Language นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับในส่วนของตัวที่เป็นหน้าบ้านนะครับ ตัวหน้าบ้านเนี่ยหลักๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าผมไปที่หน้า ตัวสมัครสมาชิกนะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวหน้าบ้านของผมเนี่ยผมตั้งไว้เป็นภาษาไทย ตัว System ต่างๆ ก็จะเป็นข้อความภาษาไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวหลังบ้านผมตั้งไว้เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจเวลาเจอปัญหาเอาไปค้นหามันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีจัดการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวภาษากัน หลักๆ การแก้ไขในเรื่องของการ default ภาษาเนี่ยเราก็จะมาที่เมนู extension นะครับ เลือกที่ language แล้วก็เลือกที่ install ตัวนี้นะครับ ใน install ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดสำหรับสำหรับคนที่ใช้ไฟล์ joomla dot org ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งเนี่ย โดย default เขาก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นอ่า English อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเราต้องติดถ้าต้องการมีภาษาไทยเนี่ยเราต้องทำการดาวน์โหลดตัวภาษาไทยเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่คลิกที่ install language ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ search นะครับ พิมพ์ไทยเข้าไปได้เลยนะครับ ไทยแบบนี้นะครับ พิมพ์ไทยแบบนี้แล้วก็ทำการค้นหานะครับ คลิกค้นหาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จริงๆมันจะขึ้นคำว่า install นะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วมาเลยบอก reinstall ก็คลิก install ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเสร็จปุ๊บเราก็จะได้นะครับในส่วนของตัวที่เป็น สอง ภาษาแบบนี้นะครับ ทีนี้ พอเราเข้ามาในส่วนของตัวที่เป็น install เนี่ย เพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าเนี่ยสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนนี้เขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้โดยหลักเขาก็จะขึ้นว่า Site ก่อนนะครับ Site ก็หมายถึงอย่างที่ผมบอกไป Site ก็คือหมายถึงตัวที่เป็นหน้าเว็บนั่นเองนะครับ ในหน้าเว็บตัวนี้นะครับเขาก็จะดีทางทางผมหรือว่าลูกค้าที่ซื้อไฟล์ WebKit ไปเนี่ยใช้ Quickstart เนี่ยโดย default เนี่ยมันก็จะเป็นไทยให้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปในหน้านี้ก็จะเป็นไทย ถ้าเราต้องการให้หน้าเว็บเราเป็นภาษาอังกฤษเราก็คลิก default มาที่ภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาลอง refresh ดูนะครับอ่า refresh หน้าเว็บตัวนี้ดูเห็นเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ซึ่ง โดยหลักแล้วเนี่ยผมจะแนะนำว่าถ้าเราทำเว็บภาษาไทยแบบนี้การที่ site เป็นภาษาไทยด้วย มันจะจะมีผลดีในเรื่องของการค้นหาหรือการ index ต่างๆ ด้วย อยากจะให้ default ตัวเว็บในหน้าของส่วน site เนี่ยให้เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำเว็บนะครับเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีภาษาไทยเนี่ยก็ให้ default ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของหลังจากที่เรากำหนดเรื่อง site แล้วเนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้นะครับเป็นส่วนของ administrator ก็คือเป็นในส่วนของตัวที่เป็นหลังบ้านนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยโดย default ผมก็จะ default เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้เห็นไหมครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันก็คลิกที่ตรงนี้นะครับเป็น default ตัวนี้เป็นภาษาไทย ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับการที่เราจะกำหนดในเรื่องของตัวภาษาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยุ่งยากนะแค่เราเลือกว่าเราจะกำหนดในส่วนของตัวที่เป็น site นะครับคือหน้าเว็บไซต์ หรือว่าตัว administrator เนี่ยก็คือตัวที่เป็นหลังบ้านของตัวเว็บไซต์นั่นเองก็เลือกที่ส่วนนี้นะครับซึ่งการกำหนดตรงนี้ก็จะมีผลถ้าเป็น site เนี่ยถ้าเรากำหนดเป็นภาษาไทยนะครับ ตัว component หรือว่าตัว extension เสริมเนี่ยถ้าเขามี language ภาษาไทยรองรับ มันก็จะปรับทั้งระบบเนี่ยให้เป็นภาษาไทยตามไปด้วย รวมถึงในส่วนของตัวหลังบ้านก็ด้วยเช่นกัน ดังนั้นการเลือกภาษาก็จะมีการส่งผลในเรื่องของการใช้งานในส่วนเสริมต่างๆ ที่มีการรองรับแบบ multi language มีภาษาไทยด้วยแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของตัวข้อมูลในบางหัวข้อที่เป็นภาษาไทยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของตัว language สำหรับเว็บไซต์ Joomla ก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ